Siamese Cat Cafe เปิดตัวยิ่งใหญ่ใกล้เมกาบางนา รวมคาเฟ่สัตว์อาหาร 3 วัฒนธรรม Siamese Cat Cafe หรือวิเชียรมาศแคทคาเฟ่จัดงาน Grand Opening อย่างอบอุ่นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้อนรับวันแห่งความรัก พร้อมการแสดงเชิดสิงโตเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยคาเฟ่นั้นตั้งอยู่ใกล้กับเมกาบางนา โดดเด่นด้วยคอนเซปต์คาเฟ่สัตว์ที่รวมแมว สุนัขกระต่ายปลา และเต่าให้คนรักสัตว์ได้ใกล้ชิดอย่างเพลิดเพลิน ด้านอาหารและเครื่องดื่มผสาน3เมนูสัญชาติไทย เวียดนาม และตะวันตก เช่น Egg Benedict ผัดกระเพราสูตรพิเศษ และเฝอรส original พร้อมไฮไลท์เครื่องดื่มอย่างกาแฟเกลือ และกาแฟเวียดนามสูตรเฉพาะร้าน นอกจากนี้คาเฟ่ยังเป็นพื้นที่ช่วยเหลือสัตว์ป่วย และสัตว์จรจัด พร้อมหาบ้านใหม่ให้สัตว์เลี้ยง ภายในงานยังมีกิจกรรมแจกเสื้อยืดลายพิเศษและของรางวัลสำหรับเด็กๆ พร้อมได้รับเกียรติจากเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอร่วมสร้างบรรยากาศอบอุ่น โดยร้านเปิดให้บริการทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
สวัสดีค่ะ Welcome to Siamese Cat Cafe ค่ะ Hello everyone, welcome to Siamese Cat Cafe, Bang Kaew, Bang Na. I'm Eri, one of the owner of this cafe, and we are a cat cafe, also have dog, rabbit, some small fish and turtle. And here we support animal rescue, also promote the culture and food, Vietnamese food, Vietnamese coffee, Thai food, and Western food. Welcome everyone.
ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Siamese Cat Cafe หรือวิเชียรมาศ Cat Cafe ครับ อยู่ใกล้ๆเลยกับเมกะบางนาสมุทรปราการนั่นเองครับสำหรับที่นี่นะฮะแน่นอนเลยครับผมเป็นพื้นที่สำหรับคนที่รักสัตว์ โดยเฉพาะน้องแมว จริง ๆ แล้วที่นี่ครับผมนอกจากในส่วนของน้องแมวแล้ว ยังมีน้องหมา ยังมีน้องกระต่าย แล้วก็ยังมีน้องปลา แล้วก็น้องเต่าอีกด้วย พร้อมทางที่นี่ครับผมยังเป็นพื้นที่สำหรับใครครับผมที่ชื่นชอบในเรื่องของกาแฟ อาหาร และยังชื่นชอบในเรื่องราวของวัฒนธรรมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมแนวสไตล์ตะวันตก วัฒนธรรมแบบเวียดนาม และวัฒนธรรมแบบไทย เพราะที่นี่ครับผมเราครอบคลุมในส่วนของสามวัฒนธรรมนี้ ถ่ายทอดผ่านในเรื่องราวของอาหารและกาแฟอีกด้วยครับ
Here we are the house of 15 rescue cats and also support animal rescue adopt on shop. You can All of you welcome here to enjoy the nice food, friendly environment, and play with all our cats, dog, rabbit, and the other pet.
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เลยฮะที่ช่วยเหลือในเรื่องของน้องสัตว์ อย่างเช่นแบบว่าใครที่เคยเห็นในท้องถนนที่น้องสัตว์ที่โดนทำร้าย หรือน้องสัตว์ที่มีอาการป่วยบาดเจ็บที่นี่เนี่ยเป็นเหมือน rescue area ให้กับน้องๆอีกด้วย และที่สำคัญนะฮะสำหรับในส่วนของที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็น connection สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านให้กับน้องๆที่ถูกทอดทิ้งอีกด้วย เพราะว่าสำหรับที่นี่เนี่ยนะฮะไม่ใช่หมายความว่ารับเลี้ยงทุกน้องที่โดนทอดทิ้ง แต่เขายังช่วยสามารถที่จะ connection เพื่อหาบ้านที่ดีที่สุดให้กับน้องๆ และยังเป็นในส่วนของพื้นที่ครับผมปลอดภัยสำหรับ Pet Lover ดังนั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีน้องหมาน้องแมว อยู่หรือน้องสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านอยากจะพามาเล่นที่นี่ แน่นอนก็คือไม่มีในส่วนของ entrance fee หรือค่าเข้าสามารถที่จะมาแชร์ในเรื่องราวความรักสัตว์ของที่นี่ได้อีกด้วยฮะ
Our restaurant and cafe have no entrance fee, and every shift have the animal rescue. We use that every money here to support on the cat, dog, and our pet at the cafe. Also donate for on the foundation of cat and dog in Thailand.
นะฮะสำหรับใครนะฮะที่แบบว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นแบบว่าเหมือน donation box ด้วยแน่นอนเลยว่าเราก็จะนำให้ในส่วนของนะฮะมูลนิธิหรือสมาคมที่ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ในประเทศไทยด้วยฮะ
And especially here, also pet friendly, family and children friendly. You can feel free to bring your pet and your kids to come here and enjoy the good food, nice coffee, and also the friendly environment here with all the pet.
อย่างที่บอกครับผมที่นี่เป็นสถานที่friendly ทั้งสัตว์ ทั้งคนทุกอย่างครับผมอยากจะให้เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถพาทั้งเพื่อน พาทั้งแฟน พาทั้งสัตว์เลี้ยงที่คุณชอบ หรือพาใครก็ได้ครับผมมาที่นี่ให้เป็นเหมือนพื้นที่ที่แบบว่าสบายใจ สบายกายและสบายปากสบายรสชาติด้วยเพราะแน่นอนเลยทั้งกาแฟทั้งอาหารและบรรยากาศแบบสไตล์homey ที่พร้อมดูแลทุกท่านครับผมที่นี่ด้วยนั่นเองฮะ
Today, our very special day is a grand opening event, and we have a lot of activity for everyone. Firstly, we have the lion dance about 9:30. It's already finished, and everyone were happy with that activity. The next one, we will have the honor guests. They are Kun Kitao, and his wife will come and say welcome to everyone. They also love cat and support animals. And here today we have a lot of gift for the, we have the t-shirt for everyone that follow our Facebook and Instagram to support on the animals. It have our logo, very small one here at the hut, like the hut for everyone to come here. And behind the shirt, Is a Adopt Don't Shop, support animal rescue, and our website for animal information. Because here, if you want to adopt any cat and dog, we can connect you with on our rescue partner, and they will let you choose a dog and cat to bring home and give them a good home. Yeah, we have four colors and many size for adult and kids. Feel free to choose it and keep following us.
โอเคฮะ กิจกรรมง่ายๆเลยวันนี้นะครับเพื่อเป็น Grand Opening ของทางร้านเนี่ยครับผมเพียงแค่ follow Instagram หรือ Facebook ของทางร้านครับ เราก็ให้เสื้อเลยเป็นเสื้อยืดที่เป็นโลโก้แบบของทางร้านแบบที่คุณอารีใส่อยู่ตรงนี้เลย มี4สีให้เลือกแล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกด้วยนั่นเองฮะแถมในส่วนของเสื้อเนี่ย excuse me, could you show the back?
Yes.
Okay. ด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของนะครับ contact ด้วยสำหรับในส่วนของพื้นที่ที่จะให้แชร์สำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าอยากจะหาบ้านใหม่ให้กับน้องๆ ซึ่งนะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็น contact นะฮะให้ติดต่อเพื่อที่นะฮะทางในส่วนของคุณอารีเนี่ยเขาจะได้ contact connect เพื่อหาบ้านใหม่ที่เหมาะที่สุดให้กับน้องๆอีกด้วย แต่สำหรับในส่วนของกิจกรรมอันนี้เนี่ยคือง่ายๆเลยเข้ามา follow Instagram หรือ Facebook ของทางร้านปุ๊บ เลือกไปเลยเลือกไซส์ที่ใช่เลือกสีที่ชอบกลับไปได้เลยแบบฟรีๆและไม่ได้แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นสำหรับน้องๆเด็กๆ
ค่ะ
ก็ใครชอบแบบ feel กล่องจุ่ม ก็มีกล่องจุ่มให้น้องเนี่ยได้เลือกสุ่มด้วยว่าจะได้อะไรกลับบ้านไปแบบฟรีๆเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับ Grand Opening วันนี้
Hello, welcome to the Siamese Cat Cafe. We open from 8 a.m. to 9 p.m. every day. So feel free to come at your weekday, feel free to come at your weekend, rainy day and sunny day. Every day we welcome everyone here. And we are here very near Mega Bangna, Samut Prakan area, just about 2 kilometers and 10-minute driving. Easy to for parking and no entrance fee. Welcome.
ว้าวนะฮะก็ต้อนรับนะฮะสำหรับในส่วนของวิเชียรมาศแคทคาเฟ่นั่นเองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมกะบางนานะฮะมาก็เดินทางง่ายๆ และยังมีในส่วนของพื้นที่นะครับผมให้จอดรถด้านหน้าอีกด้วย รวมถึงนะฮะในส่วนของ area ด้านในของเราเนี่ยเปิดกันตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้า 8 a.m. right?
Yes.
Okay, till the night PM
Yes.
9 โอ้
9 p.m. every day.
8โมงเช้า ยาวกันไปจนถึงนะฮะ3ทุ่มนะฮะ
Yes.
ยาวๆเลย ดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าคุณจะหา breakfast <laughs> ไม่ว่าคุณจะหา lunch ไม่ว่าคุณจะหา
Yes, breakfast.
dinner
ใช่ค่ะ
ที่นี่เป็น one stop ที่จะตอบโจทย์ได้ทุกวัน
ค่ะ
และก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนนะฮะหรือจะเป็นวันหยุดวันไหนเนี่ยก็คือพร้อมให้บริการทุกท่านตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 9 โมง เดินทางง่ายเดินทางสะดวก ครบครันในเรื่องของอาหาร ครบครันในเรื่องของเครื่องดื่ม และที่สำคัญครบครันในเรื่องของความอบอุ่น โดยเฉพาะใครที่ชอบสัตว์และน้องแมว ครบจบที่นี่ที่เดียวด้วยนั่นเองฮะ
ค่ะ And especially here we have a Vietnamese coffee, one very special coffee that if someday you feel very sleepy and not ready to work, please come here. We serve you the Vietnamese coffee. Will wake you up in 3 seconds and ready for an energy day of working. And if someday you feel sad or lonely because like Valentine's Day, I don't have anyone to hang out, please come here, hang out with our pet, our cat. They ready for you.
ก็เชิญชวนเลยโดยเฉพาะในส่วนของใครที่แบบว่ารู้สึกว่า low energy รู้สึกง่วงเหลือเกินวันนี้นะฮะในส่วนของ Signature ครับกับกาแฟเวียดนามที่จะปลุกคุณให้ตื่นได้ภายใน 3 วินะฮะ 1 2 3 you wake up ทันที หรือสำหรับใครที่แบบว่ามี feel แบบว่าเหงาเหงาๆอยู่คนเดียว ไม่รู้จะไปที่ไหน หรืออย่างเช่นวันนี้วันวาเลนไทน์ไม่มีใครไปด้วยมาที่นี่เรามี Cat Therapy ที่จะคอยอยู่กับคุณให้ไม่เหงาอย่างแน่นอน ดังนั้นนะฮะมีกาแฟดีๆ ให้คุณได้แบบว่าปลุก energy ในแต่ละวัน มีน้องแมวที่จะ recover ความรู้สึก recover feeling คุณในแต่ละวันอีกด้วยนั่นเองฮะ
อ๋อสวัสดีครับผมเชฟติ๊กนะครับเป็น sous chef ของร้าน
สวัสดีครับ I'm Vietnamese. I am barista in Siam Cafe Cat.
ด้านนี้นะครับผมก็จะอยู่กับทั้ง sous chef ของทางร้านที่จะรับผิดชอบในเรื่องของ dish ต่างๆ ที่เป็นเมนูอาหาร และก็อีกหนึ่งท่านนะฮะเป็นบาริสต้าที่เป็นชาวเวียดนามด้วย อย่างที่บอกเนาะกาแฟเวียดนามเด็ดที่นี่นะฮะ
ของร้านเราก็หลักๆเลยก็จะเป็นอาหารเวียดนามครับเพราะว่าทางเจ้าของร้านเขาเป็นชาวเวียดนาม เขาก็เลยต้องการให้เราเน้นอาหารเวียดนามแล้วก็มี Western นิดหน่อยผมจะถนัดอาหาร Western แล้วก็อาหารไทยอาหารไทยใช่
อาหาร Western แล้วก็อาหารไทยในส่วนของทางด้าน
ใช่ครับ
sous chef ท่านนี้ก็จะถนัดเป็นอาหาร Western กับอาหารไทย แล้วก็เห็นว่าในครัวนี้ก็จะมีเชฟที่เป็นเวียดนามด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ที่เขาจะรับผิดชอบเรื่องเมนูเวียดนามเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเลย ถ้าเป็นในส่วนของเมนูที่เป็น Western ถ้ามาถึงเนี่ยแล้วเป็น recommend เมนูต้องกินอะไรฮะ
ครับผม แนะนำเป็น Egg Benedict
เป็น Egg Benedict
ใช่ครับ
เป็น Egg Benedict มาก็คืออันนี้คือเป็น recommend เลยถ้ามาถ้าเป็น Western ต้องสั่ง
ใช่ครับ
และถ้าเป็นอาหารไทยล่ะฮะมาที่นี่ต้องกินอะไร
ใช่ อาหารไทยก็ ผัดกะเพราครับผัดกะเพรา
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
easy แต่ว่ากะเพราของที่ร้านมันจะไม่ใช่รสชาติแบบที่เราคุ้นเคยครับ
อ่า
มันจะมีแบบพิเศษนิดหน่อยต้องชิมดู
อ๋อนะฮะเป็นกะเพราแต่ไม่กะเพราทั่วไปจะเป็นกะเพราแบบไหนเอาต้องลอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็น Western นี่ก็คือ Egg Benedict นะฮะก็คือต้องลอง และถ้าเป็นแน่นอนเลย main signature concept ก็คืออาหารเวียดนาม ถ้ามาต้องกินอะไร
เหมือนหมี่เฝออะไรอย่างเงี้ยครับพวกเฝอของร้านเราก็จะรสชาติแบบดั้งเดิมเลยครับ
อ่า ก็คือ original เลยนะก็อย่างที่บอกเลยเชฟเป็นเวียดนามด้วยพวกหมี่เฝอถ้าสมมุติต้องเลือกแบบว่าหนึ่งเมนูที่เป็นอาหารเวียดนามมาถึงปุ๊บต้องกินไม่กินไม่ได้
ใช่ ใช่ เฝอครับ
เฝอเลย อันนี้คือ
ใช่ครับ
first choice เลยที่ต้องเลือกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็คือรสชาติก็คือเวียดนามแท้ๆเลย
เวียดนามแท้ครับ
อ่า
Our menu drink focus to the Vietnamese coffee, and every other drinks is a Vietnamese recipe. So the most coffee is very Traditional like salted coffee, coconut coffee, and Bạc Xỉu coffee is a Vietnamese name. Yes, you should try those coffee. And other one, I make a recipe of my own, so it's a Vietnamese. So I hope the Thai people or any foreigner will like it.
That I have heard that you have your own recipe
Yeah, exactly.
for here.
Yes.
Oh, it's limited edition.
Yeah, this is limited.
ก็ นะสำหรับในส่วนของบาริสต้าแน่นอนเลยครับบาริสต้าเป็นชาวเวียดนาม และก็ที่หลาย ๆ คนรู้ก็คือกาแฟเวียดนามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกาแฟที่ค่อนข้างติด rank โลกด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าคุณมาที่นี่เนี่ยเขาก็อยากจะให้ลองในส่วนของรสชาติกาแฟที่เป็นแบบว่า original traditional ที่เป็นแบบว่าเวียดนาม coffee อย่างเช่นเมนู salted coffee หรือกาแฟเกลือถ้าแปลเป็นไทย หรือจะเป็น coconut coffee กาแฟมะพร้าว หรือแม้แต่ในส่วนของเมนูที่เป็นเมนูspecial ที่ทางบาริสต้าเนี่ยคิดค้นเองเพื่อที่นี่โดยเฉพาะมีแค่ที่นี่โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นรสชาติแบบเวียดนาม แต่หาทานที่ไหนไม่ได้ เพราะเป็น Secret Recipe ของทางบาริสต้าที่ทานได้ที่วิเชียรมาศแคทคาเฟ่ที่นี่เท่านั้นนะฮะ
Yeah, exactly. You like the coffee, so Siam Cat Cafe cannot forget because we are Vietnamese coffee very famous on the world with a strong tasty and many abundant coffee like Bạc Xỉu, ice condensed milk, phin coffee, traditional one. So love coffee cannot forget here. Should try, must try. Thank you.
ทางด้านบาริสต้าบอกนะฮะถ้าคุณเป็นคอกาแฟก็ไม่ควรจะพลาดนะฮะสายกาแฟเนี่ยไม่ว่าจะลองกาแฟสายพันธุ์ไหนมาแล้ว สายพันธุ์เวียดนาม กาแฟที่เป็นความเป็น original เวียดนามเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยเด็ดขาด ดังนั้นที่นี่คุณจะได้รับความเป็นกาแฟเวียดนามที่แบบว่า 100%เต็มนะฮะ ก็คือนะฮะทางเชฟในส่วนของทางร้านเนี่ยแบบว่า expert ตรง dish เลย expert ไทย expert Western และ expert เวียดนาม ดังนั้นคุณจะได้รับอะไรที่ค่อนข้างจะ extremely คือ full of taste รสชาติคือแบบว่าจัดเต็มอย่างแน่นอน
I just forget to drink. So if you love drink, just come Siam Coffee, try one time. I think you never forget this. The tasty, 100% Vietnamese. Cannot find any coffee shop around the Bangkok or Samut Prakan. Special.
สำหรับบาริสต้านะก็บอกเลยว่าสำหรับรสชาติของเครื่องดื่มที่นี่เนี่ยนะฮะอ่ะแน่นอนเลยคุณจะไม่มีทางลืมมันอย่างแน่นอน และรสชาติกาแฟบางตัวเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะหาที่ไหนได้เนี่ยแถวๆนี้ดังนั้นเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวอยากให้มาลองด้วยลิ้นของคุณเอง ถ้าเป็นในเรื่องราวของเครื่องดื่มอันนี้บาริสต้าก็ฝากเชิญชวนสำหรับทุกท่านด้วยครับ